อัลฟ์ อิงเก้ ฮาแลนด์พ่อของเออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกโรงปกป้องลูกชายหลังถูกรอยคีนอดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวิจารณ์ว่าเล่นเหมือนนักเตะลีกทูในเกมที่เสมอกับอาร์เซนอล ศูนย์ศูนย์ รายละเอียด รอยคีนวิจารณ์อะไร คีนมองว่าฮาแลนด์เล่นได้อย่างน่าผิดหวังในเกมที่พบกับอาร์เซนอลโดยเฉพาะการเล่นนอกกรอบเขตโทษที่ดูไม่ดีและเปรียบเทียบฟอร์มการเล่นของเขากับนักเตะในลีกทู ทำไมอัลฟ์ อิงเก้ถึงออกมาปกป้องลูกชายอัลฟ์ อิงเก้มองว่าคีนพูดจาแบบนี้เพราะมีวาระแอบแฝงเนื่องจากคีนเคยเป็นกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ปรับร่วมเมืองของแมนเชสเตอร์ซิตี้และยังเคยมีเรื่องบาดหมางกับเขาในอดีตอีกทั้งฮาแลนด์ยังทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอนำเป็นดาวซัลโวของงบพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ด้วยเป๊ปกวาร์ดิโอลาว่าอย่างไรบ้าง เป๊ปกวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เคยออกมาปกป้องฮาแลนด์เช่นกันโดยยืนยันว่าฮาแลนด์คือหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกและฟอร์มการเล่นโดยรวม ของเขานั้นดี ประเด็นน่าสนใจ วิเคราะห์มุมมองของคีน คีนวิเคราะห์จากมุมมองของอดีตกองกลางที่เน้นความทุ่มเทและการเล่นที่ดุดัน ซึ่งอาจจะมองว่าฮาแลนด์ยังขาดทักษะและความมุ่งมั่นในบางจังหวะมุมมองของอัลฟ์ อิงเก้ในฐานะพ่อฮาแลนด์มองข้ามคำวิจารณ์ของคีนไปด้วยความมั่นใจในศักยภาพของลูกชายและชี้ให้เห็นถึงผลงานที่โดดเด่นของฮาแลนด์บนเวทีพรีเมียร์ลีกความท้าทายของฮาแลนด์ฮาแลนด์ยังคงมีวัยเพียง ยี่สิบสอง ปีและยังมีโอกาสพัฒนาฝีเท้าได้อีกมากเขาต้องโชว์ฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอและก้าวข้ามคำวิจารณ์ต่างๆเพื่อก้าวขึ้น พ้นเป็นสุดยอดกองหน้าในอนาคต